สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสินเชื่อ TTB DRIVE นะครับ เป็นสินเชื่อ ถูกกฎหมาย เป็นสินเชื่อของ ธนาคารธนชาตนะครับ ไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไร ก็สามารถ กู้สินเชื่อนี้ได้นะครับ ซึ่งสินเชื่อนี้ เป็นสินเชื่อเกี่ยวกับ รถแลกเงิน TTB ไว้นะครับสำหรับรถยนต์นะครับ อนุมัติภายใน 30 นาที ถ้าเอกสารครบนะครับ วงเงินสินเชื่อสูงสุด 100% เงื่อนไขขึ้นอยู่กับ ธนาคารหรือของบริษัทเขากำหนดนะครับ อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 0.27% ต่อเดือน หรือ ประมาณ 3.18% ต่อปี นะครับ สนใจสมัครสินเชื่อ รถแลกเงิน รับรถยนต์ 2000 ปี 2009 ขึ้นไปนะครับ ได้ที่ TTB Bike หรือว่าช่องทางเพจ Facebook Line หรือว่าไปที่สาขาของเขาได้เลยนะครับ ไปที่ธนาคารธนชาตได้เลย ว่าเราจะขอสินเชื่อ รถยนต์นะครับ ซึ่งสินเชื่อนี้ มีอยู่จริง นะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังพวกเพจปลอม พวกไลน์พวก call center สร้างเพจขึ้นมาเพื่อ หลอกให้เราทำสัญญา ให้เราโอนเงินก่อน หรือว่ามีค่าทำเอกสาร ค่าจองมัดจำอันนั้นคือมิจฉาชีพนะครับท่านผู้ชม โปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชม การจะขอสินเชื่อต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อ ส่วนบุคคล แอปกู้เงิน แอปยืมเงิน หรือว่าเงินกู้เงินด่วน ต้องไปที่สาขาของเขาเท่านั้นนะครับ จะไม่มีสมัครทางออนไลน์ ยกเว้น Line BK Phoenix เงินทันเดอร์นะครับ ที่สามารถ สมัครผ่านทางแอปพลิเคชันใน Play Store ได้ นะครับ ซึ่งเป็นของธนาคารไทยพาณิชย์ ซึ่งสินเชื่อตัวนี้ TTB DRIVE นะครับ เขามีอยู่จริง มี หลายสาขาทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อรถยนต์ ทำประกัน หรือว่าต่อภาษีพรบหรือว่าสนใจสินเชื่อรถมือสองของเขา ก็มีให้บริการ นะครับ ท่านผู้ชมโปรด ตรวจสอบดูให้ดีก่อนที่จะขอสินเชื่อนะครับนี่วงเงินอนุมัติสูงไม่เช็คเครดิตบูโรนะครับ เอกสารก็มีสำหรับพนักงานประจำก็มีสลิปเงินเดือน statement แล้วก็รายการเดินบัญชี สำหรับอาชีพอิสระก็มี รายการเดินบัญชี statement นะ อาชีพของเราว่าเราทำอาชีพอะไรค้าขาย มีที่อยู่มีหน้าร้านมีชัดเจนไหม มีเบอร์โทรติดต่อได้ไหม ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง ผมจะมีคลิปดีๆมานำเสนอให้ ท่านผู้ชมเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม